สวัสดีค่ะ เจ เจ NETA SENA GREEN AUTOMOTIVE สุขุมวิทอ่อนนุชเจ็ดสิบห้า วันนี้เราจะพามาชมกันนะคะ ใน NETA วี ทู เนี่ย เรามาเช็คกรองอากาศ เอ็น เก้าห้า ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
เริ่มแรกนะคะ เราสตาร์ทรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ให้เรากดเข้าตรงนี้เลยที่เป็นรูปแอร์ เสร็จแล้วจะมีมุมด้านขวานะคะ เรากดเข้าไป ตรงนี้จะบอกนะคะว่า แผ่นกรองอากาศเป็นระดับ เอ็น เก้าห้า นะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ว่าเราควรเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะคะ เช็คตรงนี้ได้เลย อย่างนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกครั้งที่เราเข้าศูนย์บริการนะคะ อ่ะ ทางฝ่ายบริการนะคะ จะเช็คดูว่าเราควรเปลี่ยนหรือไม่ ก็อาจจะมีระดับของมัน ตามนี้เลยนะ
จบไปแล้วนะคะกับทริคดีๆในวันนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เจ เจ ด้วยนะคะ รอบหน้ามีทริคดีๆแล้ว เจ เจ จะเอามาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย